สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้อง FC สู่ผู้ทุกคนครับ พบพ้อกันนะครับ กับบ่าวเอครับผม มื้อนี้บ่าวเอพาพี่น้องมาชมไฮ่ชมนาเนาะ นี่เป็นนาของพ่อ กำลังหว่าน เข้านาหว่าน แต่นี่จะเป็นสวนมะม่วงหิมพานต์ พี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศครับ หุ่นแม่ออก ตอนนี้จิไปเอาท่อเนาะ พอดีพ่อว่าไปเอาท่ออยู่หัวนามา เพิ่นจะเฮ็ดห้องน้ำ เพิ่นจะเอาท่อมาต่อ เพิ่นว่า กำลังย่างลงไปกับแม่ออก บ่าวเอ นี่คือนาหว่านครับพี่น้อง น้ำก็บ่มี ฝนก็บ่ตกมาเป็นอาทิตย์แล้ว แต่ว่าหันมืดครึ้มๆ อยู่ครับพี่น้อง หันบ่ตก เข้านาหว่าน ปีนี้พ่อเพิ่นหว่านเอา ปีกายเพิ่นจะดำ แต่ว่าปีนี้เพิ่นบ่มีเวลาจะดำ เพิ่นได้หว่านครับ โอ้ย บรรยากาศพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 4 โมงเช้าครับพี่น้อง อากาศก็บ่แดดครับ อากาศครึ้มๆ ลมๆ อันไหน แม่น ใส่ อยู่กกกะยอมพอแล้ววะ อยู่ทด ต้นกะยอม บ่แม่นต้นกะยอมนี่นะ ลงไปอีก
มันอยู่หม่องใด มันปาดอยู่บ่ มันอยู่สูงอยู่บ่พ่อวะ
เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง เข้านาหว่าน อันนี้จะปลูกมัน มันยายจงบัดนี้ตัวนี้ แม่นบ่ ย่างมา ย่างนำป่าเข้าไปตัว ฮ้อนครับพี่น้อง มื้อนี้ฝนก็บ่ตก อากาศก็อ้าวๆ แฮ่งสวยมาแฮ่งฮ้อน ไปไหน เพิ่นสิขี่มอไซค์มา สิขี่มอไซค์มาไส โอ้ จอดไว้ก็จอดไปป่าตาลพุ่นแหละ มา มา ถามมา ลุยป่าเขา มีแต่หญ้า ฝนบ่ตก ฝนบ่ตก น้ำขัง ฉีดยาฆ่าหญ้า บ่ได้เหยียบก็ย่างนำฮ่องมันนี่แหม บรรยากาศทุ่งนาบ่าวเอ๋ พี่น้อง อากาศก็ครึ้มๆ แต่ว่าก็บ่ตกพี่น้อง นี่ละ ตัวนี้ละ แม่น อันนี้ละ เออ เปิดพี่น้อง เขานาหว่าน ไฮ่ใหญ่ กำลังจะงามนะพี่น้อง ฝนตกมานี่คือใส่ปุ๋ยได้เลย ฮะ ยาวแล้วนี่
นี่ละตัวกกกะยอม นี่ ต้นกะยอมมันเป็นแนวไหนบัด
เอ้า เจ้าบ่จักต้นกะยอมติ
บ่ มันมีต้นหนึ่งมันตายแล้วยังวะ
มันตายแล้ว
มันสิอยู่มุมทางบนต้นมัน มันสิมีต้นหนึ่งอยู่กลางแม่เพิ่นเอาลง โอ้ย ดอกแคแล้วเว้ยต้น
ใช่ต้นดอกแคมัน นี่ดิต้นดอกแคแม่นบ่
นี่ละมั้ง
แม่นบ่
แม่น ต้นอยู่เทิง
พี่น้อง บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ
มันอยู่ มันเป็นดอกแคอยู่วะ บ่แม่นเลย
อันนั้นจะเป็นฮ่อง ข้างบนน่ะจะเป็นมันครับ มันสำปะหลัง บรรยากาศ เขียวขจี
ฮ่องตัวนี้มันอันอ่อนแล้ววะ
อ่อนแล้ว เฮ็ดอันนี้ใส่นี่เลย นี่พี่น้องบรรยากาศ นี่ก็เป็นครึ้มจังซี่คู่มื้อครับ แต่ว่าหันบ่ตก อากาศค่ำๆ มากะ ฟ้าก็อึบๆ มา ก็บ่ตกคือเก่า นี่พ่อเพิ่นเอาให้มาเอาท่อเนาะ มาแบกเมือกับแม่ออก
ทดกกะยอม ทดกลาง ทดอีหยัง โอ้ย เพิ่นเอิ้นหลายทด ทดทั้งเพิ่นก็จักทดอีหยัง
หม่องไหนคือทดบัดนี้เอา
นี่ล่ะเพิ่นเอิ้นงานจังซี่ล่ะเป็นทด ไปกินเป็นทดไหลลงมาจังซี่ ไหลลงไปจังซี่ ทดนั่นทดนี้มันน้ำหงอะนะ มันโลม
บักจกเอาไว้นี่เลย ปวกกินนะ กระจก
มันโลม
ว่ามันท่อนเดียว เดี๋ยวมันสองท่อนตัวนี้ท่อใช่ไหม นี่พี่น้อง พ่อให้มาแบกเอาท่อ มันจะไปเฮ็ดห้องน้ำ
เอาคนละอันใส่กับห้องน้ำกับครัว
นี่พี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ ข้าวเขียว หญ้าก็เขียวครับ
ไป
ครับพี่น้อง ตอนนี้ครับ บ่าวเอกกับแม่ออกครับ กำลังแบกท่อขึ้นเมือบ้านครับ พ่อเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดห้องน้ำ หนักบ่ หนักอยู่บ่ ฮะ <laughs> โอ้ย คือเฮ็ดสำบายแท้เนาะ
มันสิเก็บเลยมัน
ฮะ
มันสิเก็บเลยมันพอแล้ว
โอ้ย อากาศครึ้มๆ พี่น้อง แต่ว่าหั้นบ่มีลม เอ้า ฮ้อน พี่น้อง แม่ออก
บ่ได้ว่าดำนา
พี่น้อง เขาหน้าบ้าน อันนี้จะเป็นของ อันนี้ของไผ ของลุงบ่ หน้าไฮ่แถวนี้
ของป้า
ฮะ โอ้ นี่ของป้า ส่วนของลุง ที่จริง นี่พี่น้อง หน้านี่มีสามแถวไล่ลงมา นี่ของแม่ออกนี่ตัวนี้ อันนี้เป็นของป้า ทางพุ้นจะเป็นของลุง เฮ็ดข้าวนาหว่านปีนี้ โอ้ย เบิ่งพี่น้อง ใบไม้บ่ติงเลย ลมก็บ่ลม เอาแฮง แต่ว่าหันเป็นครึมๆ นี่พี่น้อง หันบ่ตก ครึมซื่อๆ เสียงนกเจี้ยวเจี้ยวเจี้ยว เสียงนกจิบนกเขา โอ้ บรรยากาศ นี่ต้นบักบก เคยกินจักเทื่อบ่ต้นนี้ บักบกตัวนี้ เป็นหมากบ่ เป็นตามีเห็ดเผาะแท้ บ่มีเห็ดเผาะบ่
บ่มีดอก
พี่น้อง เขาหน้าบ้านน้ำก็บ่มี
ก็สิย่างเลี่ยนไปหยังอยู่เดี๋ยวนี้
เลี่ยนใส่กูก็มาทางนี้เด้อ
ย่างอ้อมสิ
เสียงนกแจ้วๆ อยู่ โอ้ย บรรยากาศตอนนี้คือฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนแฮง ฝนบ่ตก ลมบ่มีเลย อันนี้จะเป็นสวนบักม่วงหิมพานต์ของพ่อ ตอนนี้เพิ่นก็ปลูก เพิ่นปลูกกล้วยใส่นำ อนาคตต่อไปจะเอาบักเงาะครับพี่น้องมาลง ต้นบักเงาะ ของป้าดิ จก จกปีนี้ละ มาแล้วรถแมคโครเนาะ มาจกให้ นี่พี่น้อง พ่อให้ปลูกต้นบักม่วงหิมพานต์แล้วก็ต้นกล้วย บอกพ่อเอาต้นบักเงาะมาปลูกนำอยู่พี่น้อง เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปว่าจะมาปลูกกี่ต้น ต้นบักเงาะ ต้นบักเงาะ ต้นบักลำไย พ่อเพิ่นสิมาปลูก
ต้นหยังคือบ่มีใบ
ใส่
กลางหมู่
นี่นะพี่น้อง สวนผสม อันจะเป็นมะม่วงหิมพานต์ จะเป็นกล้วย อนาคตต่อไปก็จะปลูกบักเงาะใส่เนาะพี่น้อง ไปฮอดบ้านนะพี่น้อง นี่ครับ บ้าน ต้นยาง พี่น้อง บ่าวเอก็จะเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งแค่นี้เนาะ ติดตามคลิปหน้าพี่น้อง บ่าวเอขอคำว่าสวัสดีครับ